สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเช้านี้เรา มาชมบรรยากาศสวนนะคะ สวนของเราเนาะ โอ้ นี่เป็น กระหล่ำเพื่อนๆ กระหล่ำทั้งนั้นเลย กระหล่ำทั้งนั้นเลย นี่นี่นี่ หัวใหญ่นะคะ เพื่อนๆดูนะ หัวหนึ่งเนี่ยประมาณโลครึ่งนะคะ หัวประมาณโลครึ่งเป็น กระหล่ำปลอดสารพิษบ้านเรานะคะ หัวหนึ่งก็จะประมาณสามสิบบาท วันนี้ก็เลยพามาชมนะคะ โอ้ แน่นมากเลย เข้าหัวแน่นมากเลย แน่นมากเลยเพื่อนๆดู เราจะตัดผักตอนเช้านะคะ ตอนสายๆจะไม่ตัดนะคะ อันนี้ปลูกรุ่นแรก สวยอยู่นะคะ นี่ กระหล่ำเรามาดูหัวนี้ สวยงามนะคะเพื่อนๆ โอ้ นี่ผักชี โห หัวนี้ อุ้ย หัวนี้สุดยอดเลย ใหญ่จริงๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนเช้าจะตัดให้ดู เดี๋ยวตอนเช้ากันจะตัด โอ้ นี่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 เลย นี่นะคะ หัวนี้ หัวนี้ใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆ หัวหนึ่งก็กินไม่หวั่นไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ หัวละประมาณสามสิบ หัวละประมาณสามสิบ จะตัดหัวไหนก็เสียดายเพื่อนๆ เนาะ โอ้ มันใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆ หัวนี้ก็ใหญ่มากเลย โอ้ ใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก หน้าหนาวเนี่ยนะคะเพื่อนๆ หน้าหนาวเนี่ยผักจะชอบนะคะ ไม่ว่าผักอะไร ทุกอย่างผักจะชอบหน้าหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครจะปลูก ปลูกอะไรนะคะ ขอให้ปลูกช่วงหน้าหนาวเนาะ ถ้า เป็นหน้าปกติ หน้าฝนก็ไม่ค่อยงาม แมลงเยอะนะคะ พามาชมบรรยากาศสวนบ้านเรานะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ